สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวย มื้อนี้ แม่น้อยพารวยก็ได้เดินทางมาวัดดงหน้าเพิ่นเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่า สิมีอาจารย์มา ให้แนวทางตัวเลขวันที่16เนาะค่ะ สิมีอาจารย์ใดแหน่มา อยู่วัดดงหน้าเพิ่นนี่เฮาก็มาไปเบิง ไป ชมน้ำกันเนาะค่ะ มาค่ะ ตามแม่น้อย มาไปเบิง น้ำกันค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นจังไดเนาะว่าพ้อกันด่วนครับงวดเบิ่งหนึงเป็นจังไดพอจันเลขแนวทางของเฮา
งวดแนวทางงวดของหันเนาะ ก็ได้หกเป็นหลักหน่วย หกเป็นหลักหน่วยเนาะครับเนาะ
หลักหน่วยมันก็มาดิเนาะพ่อแกเนาะ
ก็มาอยู่
โอ้เข้าตรงๆแล้ว
เอาบนนั่นแล้วหก
ครับ ได้หกเป็นหลักหน่วย ได้สี่เป็นหลักสิบแต่ว่า งวดนี้นะ ได้ศูนย์เป็นหลักหน่วย
งวดนี้ได้ศูนย์เป็นหลักหน่วย
ได้ศูนย์เป็นหลักหน่วยเด้อ
มาอีกแล้ว
ได้ศูนย์เป็นหลักหน่วย
ศูนย์นี่คือ
ปีนไปคนละทาง
แล้วบัดนี้คือเลขคำนวณจะให้แล้วจะให้เลขคำฝันพร้อมแล้วงวดนี้บ่เคยฝันมาสี่งวดแล้วเด้
ครับครับครับคือดี
บาดนี้มาเข้าฝันงวดนี้ก็จ้าแจ้งครับ มาเป็นฝันกลางเว้นคักๆจนตื่นจนตกใจแห้ง เออฝันงวดนี้ ฝันจนตกใจคักอีหลี ขนาดว่าไปใส่มาใส่มันแม่นบ่มันแม่นบ่
ดีใจว่างั้นน่ะว่าในตกใจ
ฝันตกใจเพราะว่ามันแบบว่า ฝันที่เนี่ยบ่เคยเห็นนะ
คือบ่เคยคุ้นบ่นี้แค่หรอก
ฝันที่เนี่ยบ่เคยเห็น
เอ้าเนี่ย ตั้งนะ
เออ
บอกเลขก่อน
เอาแนวทางก่อน
บอกบุญไปก่อน
เอา
บอกบุญไปบอกบุญก่อนก็ได้พอจัน
ก่อนบ่เออเอา เออ แบบว่า FC ทุกท่านเนาะถ้าหากว่าเพิ่นมีใจศรัทธา เออกุฏิเฮากำลังสิสร้างขึ้นใหม่นี่ยังขาดอุปกรณ์คือรถซิ่งนี่10 12แผ่น ยาว5เมตร แม่นบ่ที่ยาพูดลงไว้เนาะ
วางโค้งไว้เรียบร้อย
วางโครงไว้เรียบร้อย แต่ว่าขาดรถซิ่งขาดเนื้อมุ่งเนาะ เออจากบ่มีเนื้อมุ่ง
เฮาหน้าฝนมีหมองอยู่
งานพระเฮา
พระหลายเดียวนี่พระเกตพุ่นน่ะ
ไหนเอานั่นบ่
พระเกตองค์เออเอาตัวใหญ่มากก็ได้ พระเกตองค์ แล้วบาดนี้กุฏิจะให้พระอยู่นี่ยังบ่พอ ยังบ่พอที่พักที่อาศัยของพระสงฆ์องค์เจ้าเนาะก็เลยขาดว่า รถสิ่งเฮานี่แนวจะมุ่งกุฏินี่ ก็ยังบ่มี เออหาก FC ทุกท่านเนาะถ้าหากว่าเพิ่นมีใจศรัทธาหากจะทำบุญ อยากจะร่วมใจเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสร้าง กุฏิ ซอยกันแล้วก็ คือจะซอยเหลือทาง อุปกรณ์ในการมุงก็ขาดโลซิ่งอยู่ประมาณ 12 แผ่น ยาว 5 เมตร ขอให้เอฟซีทุกท่าน ถ้าหากว่าผู้มีจิตศรัทธา และแนวแอ้มนี่ก็ต้องเป็น แนวแอ้มนี่ก็ต้อง ถ้าหากว่าจะเป็นไม้ฝาเฌอร่า ไม้ฝาเฌอร่า ประมาณ 8 มัด ผมคาดไว้ว่าประมาณ 8 มัด 8 มัด 8 มัด 10 มัด อยู่ในเกณฑ์นี้ ประมาณ 10 มัดนี่แหละ อยู่ในเกณฑ์นี้ คงจะพอ กุฏิหลังนี้เนาะ กำลังสร้างขึ้นมา วางโครงมาไว้แล้ว ขาดแนวแอ้ม ขาดตะปู แล้วก็ฝาเฌอร่า แล้วก็โลซิ่งในการมุง 12 แผ่นยาว 5 เมตร แล้วก็ตะปูเกลียว ตะปูเกลียวที่จะมาใช้ในการก่อสร้างกุฏิให้พระสงฆ์เพิ่นได้พักพาอาศัย ในเวลาหน้าฝนนี่ ฝนก็กำลังมุ่งหน้ามา ก็มา
ในพรรษานี่เนาะ
ในพรรษานี่ แม่น ในพรรษานี่ ฝนกำลังมุ่งหน้าเข้ามาหลายต่อหลาย ให้ว่าบ่มีเวลา
ปีนี้มันฝนดี
จะบ่มีเวลาหน้าแล้งเท่าใด จะมีแต่ฝนมุ่งหน้าเข้ามา เดี๋ยวก็พายุนั่น เดี๋ยวก็พายุนี่ พระนี่ก็บ่มีหม่องที่เพิ่งพาอาศัย บ่มีหม่องจะพักผ่อน เพราะว่ามีแต่จะ คือกุฏิมันบ่พอพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นเนาะ เอา ขอให้เอฟซีทุกท่านเล็งแลเบิ่งว่า สมควร มีจิตศรัทธา จะมาออกซอยผู้ละ 5 บาท 10 บาทก็บ่เป็นหยัง แล้วแต่ศรัทธาเนาะ คุณแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็คุณแม่คุณพ่อทุกๆท่านเนาะ แล้วก็โทรมาหา โทรมาหาเบอร์โทรของพญาครูเพิ่นนี่เด้อ
เอาออกเป็นตัว
เบอร์โทรของพญาครูเพิ่นกะ ยังไง 061
061
082 7735
061 0827 735
5 082 7735 092 642 3168
ค่ะ สองเบอร์
สองเบอร์นะครับเด้อ โทรมาหาพญาครูเพิ่นเลย เพราะว่าถ้าหากว่ามีจิตศรัทธาอยากจะทำบุญ สร้างกุฏิ สร้างน้ำบ่อก่อศาลานี่ได้บุญได้กุศลหลายอันมากนัก ถ้าหากอยากจะทำบุญขอให้มีจิตศรัทธา ส่งมาผู้ละ 5 ละ 10 บาทก็เป็นผลดีเด้อครับเด้อ อ้าว เอฟซีทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับ สาธุ สาธุ สาธุ
จ้า
บาดมาหันมาเข้าเรื่องเลขคำนวณเนาะ บาดนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ เข้าเลขคำนวณก่อนจะค่อยเอาเลขฝันให้เนาะ วันที่ 16 เนาะ
ครับ 16 มิถุนา
16 ม มิ
ยอครับ
ยอ มิยอ 65
ครับ มิยอ 65
มิยอ 65 ผมจะให้ตัววิ่ง 4 แล้วก็ 0 คำแล้ว รอบ่ได้ ให้วิ่ง 4 และวิ่ง 0 ให้ตัววิ่ง 4 วิ่ง 0 เป็นตัวเด่นในงวดนี้เด้อ
เด่น 4 เด่น 0
ครับผม ให้วิ่ง 4 ถ้ามักเมื่อยมักแล่นให้วิ่ง 4 แล้วก็วิ่ง 0
วิ่ง
วิ่ง 4 และวิ่ง 0 เด้อ แล้วถ้าหากว่า 40 บ่มากันโดยตรง ถ้าหากมาคือมา 40 เม็ดเดียว ถ้าหากว่าบ่มา 40 นี่ จะจับคู่ให้เด้อ อ้าว 4 4 4 4 4 แล้วก็ 0 0 0 0 จะมีอยู่เก้าคู่ มีเก้าคู่ แล้วถ้าหากว่าบ่มา 40 เม็ดเดียว จะคู่กันกับ 47 45 42 41 40 40 นี่ให้ไปแล้วเป็นตัววิ่ง แต่ว่าให้อีกคือเก่า เพราะว่าเป็นตัวเด่น แล้วคู่กับ 0 70 50 20 10 จะมีสี่คู่ มีสี่คู่ ถ้าหากว่าผมจะวงให้ในเวลาช่วงนี้เนาะ ผมวงให้ในเวลาช่วงนี้ ผมก็จะให้ 40 เพราะว่ามันเป็นตัวเด่น ผมก็ต้องให้ตัวเด่นไปก่อน คู่กัน ถ้าหากว่ามาก็ต้องมา 40 ถ้าบ่มาก็ต้องมา 42 โอ้ 45 แน่ ปาก แน่ ผมวงให้ 45 เด้อ ปากไป 42 เออ 42 มีอยู่ แต่ผมปากผมไป 42
ไม่ ตัวเน้นตัวนี้
เออ ผมให้ 45 และ 40 แล้ว หลักติด 0 ผมจะให้เป็น 70 ผมจะให้ 70 และ 50
เอาสีแดงวงบ่พ่อแก่น
เออ ได้คือกัน
จังค่อยแก้ง
ครับ ครับผม สีแดง ครับผม ได้คือกันเนาะ มันจะทัดสีกันเนาะ
จ้ะ อันนี้มัน
ครับ เอา วิ่งเด้อ วิ่ง ผมจะให้วิ่ง วิ่ง 4 ครับผม ให้วิ่ง 4 แล้วก็วิ่ง 0
42 41 40
ครับ ผมให้วิ่ง 40 แล้วก็ผมให้ 45 วงให้เป็นตัวเด่น ผมวงให้เป็น 45 เด้อครับเด้อ แล้วก็ 40 เด้อ แล้วถ้าหากว่าเอฟซีทุกท่าน ถ้าเห็นไปแล้วว่า ถ้าหากว่าผมวงไว้ตัวที่บ่ชอบใจ ว่ามาชอบบ่ถูกใจอย่างที่ผมวงไว้ ก็แล้วแต่เอฟซีทุกท่านเนาะ ว่าจะมักตัวใดชอบตัวใดก็จัดไป ตามใจที่ตัวเองมัก แต่ว่าผมนี่ให้ส่ำนี้ครับผม ผมจะให้ส่ำนี้เด้อ
70 50
ครับ ผมจะให้ส่ำนี้ เอา อยู่ในเลขคำนวณ ผมจะให้
20 10
45 และ 40
ครับ
70 และ 50
ครับ
แล้วให้วิ่ง 4 และวิ่ง 0
สี่คู่
ครับ
เดิน
ครับ สี่คู่ ผม ครับ แล้วต่อมาจะเป็นเลขฝันเด้อครับ เด้อบัดเด้อ จะเชยใส่เลขฝันเนาะ
ครับ
เลขฝันของผมจะเอาลงมาใต้นี้ เอาหน้าเดียวกันเลย
ค่ะ เอาหน้าเดียวกันเลย
ฝันนี่ผมฝันว่าผมแก้เสื้อผ้า ผมจะไปกางมองหรือใส่ด่างเฮานี่แหละ ผมลงไปถ้ำ จะไปกางมอง และใส่ด่าง ผมใส่แต่งเกงในลงไป เสื้อผ้าผมแก้เบิด
ครับ
แล้วจะลงไปกางมองนี่ มองยังห้อยศอกอยู่เลย บ่ทันได้กาง เพราะว่าลงไปน้ำประมาณเพียงนี้ ลงไปแล้ว มันเป็นรู้สึกว่าคันอย่างกะทันหัน คันแสบๆ ก็เลยรีบขึ้นมา รีบขึ้นมาตีนน้ำ ย่างบูน้ำขึ้นมาตีนน้ำ มายืนอยู่ เลยมากางขาออกเบิ่ง มันมีปิงสองตัวอยู่ง่ามขานี่ ปิงเนาะ ทอโปมือนี่เนาะ
จ้า
ปิงสองตัวทอง่ามขาเนี่ย อยู่ที่ง่ามขานี่นะ ทอโปมือ เอาอดฟังเอาพี่น้อง ผมกะเว้าผิดเว้าถูกเนาะ ปิงสองตัวจับอยู่ง่ามขา
ค่ะ
ทอโปมือนี่ละ ท้องแดงนี่ครึ่งอยู่ โอ้ย ตาย ตาย ตาย
สองตัว
ไม่ปิงสองตัว แล้วผมก็เลยเอามือสองมือนี่กำตัวหนึ่งน่ะดึงออก
ค่ะ
ยังตัวหนึ่งมันเข้าไปในทวารแล้ว เข้าไปจนจะวิดแล้ว ดึงตัวนี้ออกได้ ฟ้าวเอาทิ่ม แล้วบาดนี้ตัวนี้มาคุ้มดึงอีก บาดนี้มาคุ้มดึงอีกสองมืออีก มันยังอยู่หน่อยเดียว มันเข้าไปลึก พอดีคุ้มดึงออกมาปุ๊บ มันสิตวดสันหลังไปเลย เพราะว่าปากมันคาบทางในแล้ว ปากคาบทางในลึกแล้ว คุ้มดึงออกมาก็ตวด ดึงมาได้ก็ตวด บาดนั้นเอาไปมามือผมมือมันเลยหลุด มันเลยเข้าไปได้เลย เลยเข้าไปได้
วิ่งสี่วิ่ง
ฮ้องขึ้นมากลางดึก โอ้ย มึงไปหากินตั๊กแตนเสียหน่อยจังสิออกบาดนี้ <laughs> เลยหูเมียพอดีเนาะ ตายบาดนี้ ตาย ตาย ยังมาค้ำเบิ่งอยู่นี่ โอ้ มันแม่นอีหลีบ่ ว่ามันกลางเว็นแสดๆ เนาะ
ว่าแม่นบ่ฝัน
แม่ว่าแม่นบ่แม่นฝัน ว่าแม่นลงไปถ้ำอีหลี อ้าว มันแม่นบ่ มันแม่นกูฝันอยู่บ่ มันแม่นของจริงว่าซั่น
แต่เราสอนความฝันสู่ฟังยังเสียวอยู่
ยังเสียวอยู่ โอ้ ตาย ตาย ผมเลยจะตีให้เนาะ บาดนี้เนาะ
จ้า
นะ ผมตีให้ว่า
พี่น้องเอฟซีก็ตีคือกัน
เออ ตีซอยกันเด้อ
ตีซอยกัน
แต่ความฝันนี่ ผมจะฝันแล้ว ผมจะตีออกมาว่า ในกลางคืนนั้นผมตีออกมาเลยว่า มันเป็นความฝันแล้ว บ่แม่นไปจริง แต่ว่ามันเหมือนกับไปจริง ผมจะตีให้เนาะ ผมจะให้หนึ่ง ผมจะตีให้ 180 คือตัวแรก เพราะว่าปิงมันเข้าไปได้เนาะ ปิงนี่
ปิงตัวหนึ่ง
ปิงตัวหนึ่งเป็น 8 ค่ะ ผมตีเป็น 8 อยู่แล้ว 8 มันเข้าในทวาร ทวารเป็น 0 ครับ ผมจะตี 180 เป็นตัวเด่นเลยเด้อ แล้ว
เด้บัดนี้มือกำ
แล้วตัวที่สอง ผมจะตีว่า มือสองมือเข้าไปกำไว้เนาะ เข้าไปกำ ไปกำไว้ แต่ว่าเพิ่นบ่ยอมออก ผมตี 580 580 เป็นตัว 580 แต่ว่า 80 นี่บ่ถิ่ม เพราะว่าเพิ่นเข้าไปในทวารได้ เอา แล้วบัดนี้ว่าปิงสองตัว อ้าว ปิงสองตัว ผมก็ให้ 280 คือเก่า ครับ ผมจะให้ จะบ่ถิ่ม 0 แล้วก็จะบ่ถิ่ม 8 เพราะว่ามันเข้าไปได้จริงๆ ผมจนตกใจเบิด
28
แต่ว่าเว้าแล้วก็เว้าอีก ผมก็ตกใจครับ ครับ ผมบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อ ครับ
ปิงสองตัว
ครับ ปิงสองตัว ดึงออกได้ตัวหนึ่ง แต่ตัวหนึ่งมันดึงออกบ่ได้ มันเข้าไปในทวารเลย
แต่ว่างามที่สุด ครับ งามที่สุดก็
บาดนี้ผมจะวงให้เป็นตัวเด่นที่ผมมักเด้อ คันคือความฝันเด้อครับ ผมจะวงให้ 180 เด้อครับเด้อ
พ่อแกนเอา พ่อแกนเอา
ครับ ผมจะวงให้ตัวนี้เด้อครับเด้อ
แม่น
ครับ ครับ ผมจะวงให้ 180 นี่เป็นตัวเด่น ครับ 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 เอา นี่คือผมให้เป็นตัวเด่นไปเลย เพราะว่ามันเข้าไปได้ตัวหนึ่ง ปิงกับน้ำ 8 ทวารเป็น 0 ผมจะตีไปจังซี่ แล้วคันหากว่าตัวรองนี่ ตัวรองนี่คันว่ามือสองมือไปคุ้มดึงออกนี่ มันบ่ออก ก็ตีคือ ตัวรองคือ 580 เด้อ ผมจะให้ 580 ครับ
ตัวรอง
ครับ เป็นตัวรองเด้อนี่เด้อ แต่ว่าตัวเด่นคือ 180 ครับผม ผมจะให้จังซี่ แต่ตัวนี้ก็ซื้อไว้คือกัน เพราะว่ามันมาสองตัว มันมาสองตัว แต่ดึงออกได้ตัวหนึ่ง แต่ตัวหนึ่งมันบ่ยอมออก มันเข้าไปเลย ผมจะได้ลงฮ้องลงที่ลงแดนในหูเมีย
ครับ
ฮ้องในเวลากลางดึก ผมเข้าใจว่าเป็นกลางเว็นแสด
ๆ ถ้าเว้าแล้วความฝันกับคำนวณนี่ ถ้าตัดเลนสิเข้ากันอยู่ 50
ครับ ครับผม
เนาะพ่อแกนเนาะ
ครับ ครับ
กับ 10
แม่น แม่น
แต่ว่า 58 สองตัวเป็นตามาบ่พ่อแกน มือกำปิง
นี่แหละจังว่าผมว่ามือผมกำปิงนี่ มือสองมือนี่ดึงปิงออกมานี่มันบ่ยอมออก
285 เป็นไปได้บ่
เป็นไปได้ครับ เป็นไปได้คือกัน 285 เป็นไปได้ แต่ว่าผมบ่ถิ่ม 80 ย้อนหยัง ย้อนว่ามันเข้าไปในทวาร ทวารเป็น 0 เด้
จ้ะ
ทวารจะเป็น 0 และ 8 นี่มันจะเข้าไปได้ ผมบ่ได้ตีว่าเป็น 80
จ้ะ
เข้าไปได้ตัวหนึ่ง ผมตีว่า 180 ครับ
พ่อแกนบ่จับสองตัวให้ได้ลุ้นแน่บ่
คันจับสองตัวเนาะครับเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นเลขฝันเนาะ
อันเลขฝันครับผม
ฝันปิงกัด
ถ้าจับเป็นสองตัวก็คือเอา ผมจะให้ 80 เป็นตัวเด่นเนาะ
80
80 ตัวเด่นแล้วก็ 18 เด้อครับเด้อ
ค่ะ
18 แล้วก็ 58
58นำหมดละ
ครับ 58 เพราะว่ามือนี่มือมันกำนี่เด้อให้ครับ
18 58
ครับ
เลขอาจารย์พอดี 58
ครับ ผมจะให้ซ้ำนี่
28 เลย
28 มันมาสองตัวเนาะ
แม่น
แต่ผมดึกเอา 28 เอานั้นตัวหนึ่ง
28 นำ
เลยเป็นหลายตัว
มันหลาย เอา
ที่จริงพ่อแก่นเราก็บ่อยากให้ลงให้หลายดอก
ผมก็บ่อยากลงให้หลาย แต่ว่าคัน
แล้วแต่ผู้มัก
เออ คันผู้มักพ่วงมาผมก็ลงให้ได้ แต่ว่าผมมั่นใจคือแถวนี้นะ
28
เออ ในความฝัน เพราะว่ามันเข้าไปได้ ครับผม
มั่นใจเลขสามตัว
ครับผม ผมมั่นใจตัวนี้มาก
ค่ะ
หลายกว่า เพราะว่ามันเข้าไปได้ตัวหนึ่ง ผมจุดลงห้องกลางดึก
แต่เลขคำนวณนี่มั่นใจสุดๆ นี่เป็นตัวใดค่ะพ่อแก่น
เลขคำนวณนี่คือผมให้ตัวเด่นเนาะ
ค่ะ
ตัวเด่นนี่เนาะ
ค่ะ
ผมก็ต้องว่าตัวนี้
มั่นใจ ตัวนี้ 40
40 และก็ 50 นะครับเด้อ
40 กับ 50 เนาะค่ะ
ครับผมครับ ผมจะมั่นใจ
อันนี้
เลขติดศูนย์
บนล่างแม่นบ่คะ
แม่นครับ ตัวนี้เป็นบน ตัวนี้เป็นล่างเด้อ แถวแต่ละวิ่งนะครับเด้อ
แถว 4 นี่เป็นบน แถว 0 เป็นล่างเนาะ
ล่าง ครับ
ค่ะ
เอา
เขียนมา
มันก็ ตัวนี้เป็นบนนะครับเด้อ
ล่างเป็นล่าง บนเป็นบน
ครับ บน บน
แถว 4 นี่เป็นบน
ครับ ครับ แถว 4 เป็นบน
ซื้อง่ายโพดแล้วบัดนี้
ครับ
คือว่า 40 นี่บน
พ่อแก่นขอปากกานะจ๊ะ
ครับ
แต่ว่า
เดี๋ยวพ่อแก่น
เป็นล่าง
ครับ
มัก 180 กับ 580 เนาะ
แม่นแม่น คือผมกำออกมาแล้วมันบ่ยอมออก มันเข้าไปได้
มีเลขคำนวณบ่
มันเข้าไปได้
ฝันดีอยู่ดิพ่อแก่น ฝันดีอยู่ดินี่ ถ้าตีได้ได้เงินเลยนี่
แม่นแม่น แต่ว่าผมว่าอยู่ มันโดนมาแล้ว ผมบ่เคยฝันจังซี่
จนไหลพุ้นละไป
ครับ
ไหลเหลือไหลเลิก
ของจริง
ครับ
อู้ แต่ว่า
ผมเคยฝันไปโดนแล้ว คืองวด 95 เนาะ ผมก็บอกว่า 95 ล่างเม็ดเดียว ไอ้งวดนั้นฝันว่าหมาดำใหญ่บอก หมาดำใหญ่บอกเนาะ
หมาดำใหญ่
เออ หมาดำใหญ่แล่นขึ้นโพ้นกลับ หันหน้าลงมาบอกว่า 95 ล่าง
เงินเป็นคำอยู่
ครับ ครับ
ฝันแบบนี้ที่พ่อแก่น
ครับผม
จังไดก็ขอบคุณพ่อแก่นหลายๆ เนาะ
ครับผม
จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ ขอให้โชคดีกันทุกท่านนะครับเด้อ
ค่ะ
ทั้งซี่แล้วก็ทั้งแอดมินแล้วก็ทั้งยูทูบทุกท่าน ขอจงให้มีโชคมีชัย ร่ำรวย มั่งมีเงินทอง เงินอย่าได้ขาดถุง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้น คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้ได้สมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ นอนหลับไปได้ฝันดี ให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ที่ 2 กันทั่วหน้าทุกคนเด้อครับเด้อ สาธุ
สาธุ นี่ค่ะคือตัวเลขแนวทางของเซียนแก่นมกทายกแก่นเนาะค่ะ เลขเล่าวิ่ง4กับ0เนาะค่ะ 4กับ0หลัก4ก็จะมี47 45 42 41 40เนาะค่ะ หลักศูนย์ของเราก็จะมี70 50 20 10แต่ว่าเราเน้นให้คือ40กับ50เนาะค่ะ เลขฝันของเราก็180คือตัวเด่นเนาะค่ะ ตัวร่องก็คือ580ค่ะ ตัวกันก็คือ280ค่ะ สองตัวของพ่อแก่นก็มี80 18 58ตัวเล่าเน้นก็คือ80นี่เนาะค่ะ FC มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะ ทั้งสองเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟัง แอดก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอให้พี่น้อง FC เฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง ถูกหวยรวยเงินในวันที่ 16 มิถุนายนนี้กันทั่วหนาเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ